มาออกแล้ว ขณะนี้โกฟิวเจอร์เป็นตัวนำชนะวันเป็นตัวที่สองขวัญถุงที่สามหนุ่มเจ้าพระยาที่สี่ลิดไมลิฟที่ห้าต่อไปเป็นเซนดี้บีกินดาวนำโชคและ เอื้องเหนือ ที่โค้งไปสาม โกฟิวเจอร์เป็นตัวนำขวัญถุงเป็นตัวที่สองหนุ่มเจ้าพระยาที่สามชนะวันที่สี่ ลิดไมลิฟที่ห้าต่อไปเป็นดาวนำโชคดวงลำพองและหนึ่งในร้อย ที่โค้งไปสิบออกทางตรง โกลฟิวเจอร์เป็นตัวนำนิโกฟิวเจอร์เป็นตัวนำขวัญถุงเป็นตัวที่สอง นิโกฟิวเจอร์เป็นตัวนำดาวนำโชคเริ่มแรงนอกตัวที่สองแล้วก็ลิดไมลิฟ นิโกฟิวเจอร์เป็นตัวนำนิโกฟิวเจอร์เป็นตัวนำดาวนำโชคที่สองลิดไมลิฟที่สาม